สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับผมจะมาสุ่มอันนี้นะกาชาตั๋วห้าสิบใบนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มอ่าเขาเรียกว่า ธาตุแสงมานะครับผมซึ่งมีตัวโหดอย่างแน่นอนนะครับแบบว่าผมอยากได้มากเลยนะก็จะเป็นเจ้าอามาแล้วก็จะเป็นเจ้านี่แล้วผมเจ้าเป็นเจ้าแซลลี่ re skill นะเพราะว่ามันจะทำให้ริวของผมเนี่ยปล่อย skill ได้เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะแบบว่า ถ้าได้อามามาเนี่ยผมคิดว่าทีมของผมเนี่ยจะต้องแบบว่าดีแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าแบบว่าผมได้อามาเนี่ยก็จะมีตัวที่ยืนแท้งด้านหน้านะคือแบบว่าโหดเลยแล้วก็มีจระเข้ยืนขั้นกลาง อ่ะเปิดมาอามา โอ้โหทีเล็กคือมันเป็นตัวเก่าเหรอเว้ยอามาโอ้มูลหูป่าดูคิดเอาละกัน โอ้มูลซ้ำด้วยแต่มันเป็นอีกเวหาโอ้แซลลี่ เกลือเกินขออามาโอ้โหโคนี่โคนี่อามาดิอามาโอ้โหแมวกวักสองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะแมวกวักโอ้ เกลือเกลือโอเค โคนี่อามามาเฮ้ย มาเฉย ห้าสิบตั๋วครับผมทุกคนอามามาก็ใส่แทนเลยครับผมจังหวะนี้โอเคไปเปิดต่อนะเหลืออีกอ่าสิบสองใบนะครับผมก็สุ่มได้อีกสองรอบนะโคนี่ re skill เอ้ยเซลลี่ re skill โอ้โคนี่ <laughs> ไม่ใช่โคนี่โอ้เรียบร้อยครับผมทุกคนก็ผมจะไม่ใช้ ruby เปิดนะเพราะว่าใช้ ruby เปิดเนี่ยผมจะรอเปิดรอบ collabo นะครับโอเคได้เจ้าอามามานะถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าอามาเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับสำหรับ ผมคิดแล้วนะว่าแบบอามาเนี่ยมันเป็นโนหนึ่งของ LineRangers เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าแบบว่าทั้ง skill ต่างๆ แล้วก็ความถึกเนี่ยโอ้โหคือแบบว่าใช้ได้จริงโอเคตอนนี้ก็แน่นอนนะครับผมได้โคนี่มาผมก็จะ พยายามอัพให้มันเป็นร่าง hyper แล้วนะครับผมซึ่งผมขาด damage ธาตุไฟอยู่นะเดี๋ยวเรามาใส่อุปกรณ์ให้มันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็มีเกียร์คริสต์มาสนะที่แบบว่าผม เปิดไปนะโอเคใส่ไปเลยแล้วก็เอาเป็นเสื้อซานต้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมอัปเกรดไปเลยดีกว่านะเพราะว่าจะได้แบบว่าให้มันเลือดเยอะแล้วก็ค่าโจมตีของมันเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ กระดิ่งผมยังไม่มีเลยว่ะยังไม่ได้อัพเลยว่ะเอ่อเดี๋ยวค่อยละกันนะครับผมผมอัปเกรดเจ้าไอ้นี่ก่อนคาถาผู้วิเศษคริสต์มาสก่อนนะครับ โอเคมันก็จะสิทธิ์ไม่เอาเก็บไว้ใส่ให้สายเมธก่อนแล้วก็อันนี้โอเค บวกสี่นะ ใช้ได้นะครับผมทุกคนคือแบบว่าอามามาแต่เกิดสมมุติว่าเจ้าแซลลี่ skill มาอีกเนี่ยคือแบบว่าโคตรจะโหดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็แน่นอนนะผู้เล่นใหม่สายฟรี อี พี ที่สี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากเลยนะเพราะว่าแบบว่าได้อามามานะโอเค อันนี้ก็ พลังชีวิต ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคยัดไปเลยนะครับผมทุกคนให้มันเป็นแบบว่าบวกห้าโหดๆนะเพราะว่าอามาของเราจะได้เป็นโนหนึ่งนะครับตัวแบกของ ไอ ดี นี้เลยนะ โอเคครับรูบี้ก็แน่นอนนะครับผมก็รอเก็บไว้เปิดรอบ collabo นะตอนนี้ก็แน่นอนนะทุกคนผมขาดแบบว่าธาตุไฟอีกตัวนะ โอเคครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ